สวัสดีค่ะ สงกรานต์
สวัสดีครับ
ไทยแลนด์
สวัสดีครับ สงกรานต์ไทยแลนด์
อ๋อ <laughs> ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขนะคะ เจริญรุ่งเรืองร่างกายแข็งแรงค่ะ
I love Thailand.
โอ้
Kommer
เดี๋ยวนะ มีการเยอะละสงกรานต์
Songkran
สงกรานต์
med snö.
สงกรานต์เมษเนอ
Ja. Åh. Åh. Inte här, inte här. Ja, men på kläderna, men inte.
โอ้ roligt roligt สงกรานต์
Songkran med snö.
สงกรานต์เมษเนอ
Visst. Ska Thailand
อ๋อ
och Songkran.
เราจะเล่นสงกรานต์หิมะแล้วนะคะ กับพ่อใหญ่แบร่าสองคน สงกรานต์หิมะ
Det är inte säkert att det blir bra där, för då kameran vänt lite fel.
Det är bra เสีย
Ja.
Du kan leka. สงกรานต์หิมะค่ะ สงกรานต์หิมะ โอเคเดี๋ยวนี้ แฟนทำเนื้อตุ๋นให้กินค่ะ ตุ๋น 6 ชั่วโมง แฟนทำเนื้อตุ๋นให้กินค่ะ ตุ๋น 6 ชั่วโมง โอ้ น่ากิน น่าอร่อย Jag gillar det.
Ja, jag vet inte, det är inte säkert det här blir bra.
อ๋อ Det går tror jag.
Mm, jag hoppas det.
6 ชั่วโมงนะคะแกทำดูดิ Hur man ska äta med någonting?
Ja, man kan äta med potatis och ris och så här.
โอ้ย Första gången göra.
Jag gjorde ju här med, fast då var det med
ป้าถามว่าเธอทำครั้งแรกใช่ไหม
med
ไม่ใช่แกว่า ป้าก็ลืมนานๆแล้วก็ไม่ได้ทำ
med fläskkarré.
อ๋อเฟคาเลียอ๋อ เคยต้มขาหมูแบบนี้อยู่แล้วว่า โอ้ดีกูติตายิลาเดน Thank you darling. แฟนทำกับข้าวเมื่อวานค่ะ เนื้อก้อนเนื้อนะตุ๋น6 ชั่วโมงนี่หม้อดิน นี่ผัดเนื้อใส่กระเทียมป่าของสวีเดนค่ะ เนื้ออบ 6 ชั่วโมงค่ะ เปื่อยดีดี